อาจดูเหมือนหน้าด้านครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวัน แต่นั่นเกิดจากความมั่นใจครับแล้วก็อยากจะกราบครับ ขอให้ญาติครับ ได้มาลองพิสูจน์ครับผมมั่นใจว่าถ้าญาติได้มาลองพิสูจน์ตั้งแต่ขั้นที่ห้าสิบสี่นี้ห้าสิบห้า ห้าสิบหก จะค้นพบอะไรดีๆครับ มันคือการที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะก้าวไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนชีวิตของคนที่มาลองก็ดีขึ้นครับนึกภาพง่ายๆครับเราสามารถที่จะไปเข้าถึงคุณค่าและของดีในตัวเราจากนั้นเนี่ยนำมาใช้และพัฒนาทั้งคุณค่าและของดีในตัวเราอย่างต่อเนื่องผมพัฒนามาตามลำดับครับจนได้ข้อสรุปว่าถ้าญาติครับได้มาลองฝึกและพัฒนา ผ่านสิบหกหลักคิดคือเราคิดเองครับคิดและออกแบบต่อได้เอง กระชับเข้ามาอีกครับเป็นสิบหลักลองครับลองให้เกิดประสบการณ์และรู้ได้ดียิ่งขึ้นจากนั้นครับ การที่เราไปทำงานใช้ชีวิตครับ ที่เรียกว่าการลุยมีการลุยอยู่สามข้อในส่วนของผมนะครับแต่ญาติสามารถไปออกแบบข้อการลุยของตนเองการลุยคืออะไรบ้างครับเราสามารถที่จะ เรียนรู้ฝึกสร้าง เราสามารถที่จะ อยู่เล่นเสพ เราสามารถที่จะไปพัฒนาบุญพัฒนาปัญญาด้วยตนเองผมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าการลุยครับ และการที่ญาติเนี่ยพัฒนาทั้งการคิดการลองให้เกิดประสบการณ์การลุยนะครับเพื่อให้รู้และทำได้ดียิ่งขึ้นด้วยตนเองเนี่ย จะนำไปสู่การมีคำตอบที่ใช่ครับ เป็นความใฝ่ฝันของผมจริงนะครับที่ ชีวิตนี้นะครับจะเห็นภาพที่มีญาติชาวไทยครับ นำคำตอบที่ใช่จริงๆเนี่ย มาร่วมกัน มาร่วมกันพัฒนาคำตอบที่ใช่ของพวกเราครับไม่ต้องเป็นทุกคนทั้งประเทศไทยมารวมกันเป็นหนึ่งนะครับไม่ต้องขนาดนั้นครับเอาแค่อีกคนนึงครับนึกภาพที่เราได้เจอญาติมิตรคู่รักที่นำคำตอบที่ใช่มาร่วมกัน พัฒนาเป็นคำตอบที่ใช่ของพวกเราครับถ้าผมขอได้นะครับผมจะกราบครับ ขอครับ ขอให้พวกเราครับได้กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ครับเพื่อนำไปสู่ การที่พวกเราเนี่ยจะเข้าถึงคุณค่า และก้าวไปต่อในแบบที่เป็นท่านในแบบที่เป็นเราครับ เรามาร่วมกันครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นการรวมชาตินะครับไม่ใช่ครับแต่มันเป็นการที่ เราจะเห็นญาติเนี่ย ได้อยู่ท่ามกลางครับท่ามกลางคนที่จะไปกันได้ดี เท่านั้นเองครับ ต่อไปขอแนะนำสิบหกหลักคิดครับคิดง่ายๆครับการที่เราใช้ความคิดไป แบบที่เราเคยใช้กับการที่เราเริ่มมี มีหลักในการคิดครับ เราจะเข้าถึงพลังของการคิดเนี่ย ได้ง่ายมาก ต่อไปครับเป็นการแนะนำสิบหลักลองครับ คือ ขอแค่ลองเนี่ยก็จะรู้ได้เองครับ คือนึกภาพครับที่เราใช้ชีวิตปกติครับ แต่เราเปลี่ยนมาเป็นการที่เราไปมุ่งมั่นในทุกๆวัน ที่จะค้นให้พบสิ่งที่เราเห็นว่ามันดีมันใช่จริงๆ ที่เราจะทุ่มเท ทุ่มเต็มที่สุดความสามารถจริงๆ นึกภาพที่ท่านไปเจอคำตอบตรงนั้นนะครับ ของท่านเองครับ อยากให้ไปลองจริงครับ ครับ อยากให้นึกถึงครับ การที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นห่วงเด็กหญิงคนหนึ่งครับ ที่ไปติดจอติดเกมติดเล่นนะครับ ก็มองว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยพาลูกไปที่ศูนย์ที่มีการฝึกปามีด ยิงธนู ยิงปืน สุดท้ายครับ เธอกลายเป็นนักกีฬาโอลิมปิก นึกภาพครับ เด็กชายคนหนึ่งครับ เก็บขยะหน้าสนามกีฬาฟุตบอลครับ เขาบอกคุณแม่ว่าเขาได้คิดอะได้คิดว่าเขาจะเป็นนักฟุตบอล ท้ายสุดครับ กลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลของทีมเลสเตอร์ เชลซี ทีมชาติฝรั่งเศส นึกถึงเด็กหญิงคนหนึ่งครับ เธอรู้สึกว่าอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นหนี้จากการไปค้ำประกันคนหนีหนี้ เธอเริ่มไปเก็บขยะขาย เธอเก็บขยะทุกวัน เธอพัฒนาการค้าขายไปตามลำดับ จนกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ทั้งสามเหตุการณ์เป็นคนจริงๆครับ แปลว่าอะไรครับ อยากให้ญาติครับ ลองไปนึกดูว่าเราสามารถที่จะไปพัฒนาการได้คิดของเราเอง ไปพัฒนาการลองให้เกิดประสบการณ์ของเราเอง ไปพัฒนาคำตอบที่ใช่เพื่อที่เราจะได้ทุ่มเต็มที่ในสิ่งที่เราเห็นว่าดีจริงๆ ทุกท่านครับ ผมดามธีรธรรมมานุษย์ทำวิดีโอมาหลายวิดีโอมากๆ อยากให้ลองย้อนไปดูครับ เพื่อเพื่อหาคำตอบใดๆของท่านด้วยตัวท่านเองครับ ในวิดีโอนี้นะครับ อยากให้ไปหยุดไปหยุดดูวิดีโอในหน้าจอต่างๆครับ แล้วก็จดออกมาครับ มีสี่หน้าจอนะครับ อยากให้จดออกมาครับว่ามันคืออะไร แล้วไปอธิบายด้วยตัวเราเอง เพราะว่าขั้นนี้นะครับ ขั้นที่ห้าสิบสี่นี้เนี่ย ผมจงใจที่จะให้ญาติเนี่ยได้ไปลองฝึกคิด ฝึกคิดด้วยตนเองครับ เราได้คิดแล้วก็ไปต่อด้วยตนเอง ทั้งหมดครับ ผมอัดวิดีโอไม่เก่งนะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้ดึงดูด แต่ผมรักจริงครับ อยากให้ญาติเนี่ยได้ไปลองแล้วดีขึ้นจริงๆ ผมเองก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ คนไทยดีขึ้น ประเทศไทยดีขึ้น ทั้งหมดครับ ให้เริ่มจากการพัฒนาคนครับ โดยที่คนเนี่ยไปพัฒนาตนเองก่อน โดยเจาะเข้าไปในคุณค่า สิ่งดีๆ ในตัวเราเองครับ อยากให้ญาติครับ ลองไปนึกต่อด้วยตนเองครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ นี่คือก้อนที่หนึ่งครับ ที่อยากให้ไปลองครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ส่วนจุดที่สองครับ ที่อยากให้ไปลองจริงครับ อยากให้ลองนั่งนึกดูว่า มันจะเป็นไปได้ไหม ที่ญาติจะเป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่กดส่งต่อวิดีโอนี้บอกต่อ แนะนำให้คนมาดูครับ วิดีโอไม่ยาวครับ แล้วผมก็จะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในวิดีโอขั้นที่ ห้าสิบห้า และ ห้าสิบหก เนี่ย จะเป็นการสรุปครับ ฝากด้วยครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ